สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับลอตเตอรี่พารวยอีกแล้วค่ะ คลิปนี้เฮาสิมาตัดเลขคู่เลขคี่นะคะ ให้มันน้อยลงสั้นลง จากที่เลขคู่เลขคี่เฮามีอยู่ส่ำใดนะคะ ปกติแล้วเลขคู่เลขคี่ของเฮานะคะ สิมีอยู่ อันนี้คือเลขคี่เนาะ เลขคี่เฮาเคยเว้ากันไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ก็คือมันสิมีอยู่หกโตนะคะ เลขคี่ เลขคู่เฮาสิมีอยู่สี่โต แล้วก็จากที่ไปหาข้อมูลมา ขอบคุณนะคะสำหรับเจ้าของข้อมูล ที่เพิ่นสรุปมา มันตรงกัน ตรงกันนี่ก็ประมาณ 90 เปอร์เซ็นต์ขึ้นเนาะ อันนี้เอามาเพียงแค่ย่อยๆ นะคะ ของแอดมุกเนาะ แอดปู บ้านนี้มีรัก แล้วก็อ้วนโคราช จิรนันท์ คนโคราชนะคะ แต่เลขออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆ กัน 99 เปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่นสิให้มาบนล่างนะคะ มี 8 มี 9 มี 0 มี 1 อันนี้สิเป็นเลขสี่โตนะคะ เป็นสรุปจากเลขทั้งหมด 10 โต สิได้ออกมานะคะ สิได้ออกมาของเพิ่นนี่ เพิ่นสรุปมาให้ มันสิได้มาทั้งหมดนี่สี่โตเนาะ มี 8 มี 9 มี 0 มี 1 จริงๆ อะ เพิ่นเน้นเป็นสามโตท้ายนะคะ สามโตท้ายของรางวัลที่ 1 แต่เฮาก็กันผิดพลาด เฮาก็มาเฮ็ดเป็นสามโตท้ายรางวัลที่ 1 แล้วก็สองโตนะคะ เฮ็ดเป็นสองโตบน สองโตล่าง อันนี้เลขคู่นะคะ เลขคู่ เลขคู่ที่เฮาคัดจากตั้งแต่ 0 นะคะ ฮอด 9 เลขคู่มันสิมีทั้งหมดอยู่สี่โตนะคะ ยกเว้น 0 0 นี่คือมันออกดู เฮาก็เลยยก 0 ขึ้นไป เป็นเลขที่ออกดูแฮงนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ คันอยากรู้ว่าเป็นมาจั่งใดก็คือย้อนกลับไปเบิ่งนิดนึง บาดนี้เลขที่เพิ่นว่าเลขคู่นะคะ ที่มีแนวโน้มว่าสิออกมาเป็นสามตัวท้าย สามตัวท้ายรางวัลที่ 1 หรือสองตัวล่าง มันก็สิมี 8 กับ 6 เนาะ มันสิมีอยู่สองตัวนะคะ มันสิมีอยู่สองตัว บาดนี้เฮาก็สิมาคัดออก คัดออกบวกลบคูณหารกันคือว่านั่นล่ะ จากเลขคี่ของเฮาเนาะ เฮาสิมีอยู่หกตัว บาดนี้เฮ็ดให้มันสั้นลง เพิ่นก็สิเน้นมา เพิ่นก็สิเน้นมี 0 มี 1 มี 9 แล้วก็มี 0 ถ้าเลขคู่สิมาเพิ่นก็มาเน้น 6 เน้น 8 นะคะ อย่าลืมว่าถ้าเลขคี่มันจับกันเอง เลขคี่จับกันเองเนาะ ถ้าเลขคี่จับกันเองมันก็สิเป็น เดี๋ยวนะ คี่เนาะ คี่มันก็สิเป็น 1 3 15 17 19 10 บาดนี้หลักเก้า หลักเก้าสิเป็น 91 93 95 97 90 หลักศูนย์ก็สิมี 01 นะคะ 03 05 07 09 บาดนี้ถ้าเป็นเลขคู่นะคะ เลขคู่จับกับเลขคี่ มันก็สิเป็นอยู่ 61 63 65 67 69 60 81 83 85 87 89 80 นะคะ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้เนาะ สรุปก็คือจากหกโต เหลือสามโต สามโตก็คือโตที่วงกลม มี 1 มี 9 แล้วก็มี 0 นะคะ แล้วก็เลขคู่ เปอร์เซ็นต์โอกาสที่สิมาหลายที่สุดนะคะ จากจำนวนสี่โต มันก็สิมีมาสองโตที่หลุดเข้ามาคือ 6 กับ 8 นะคะ อันนี้คี่จับคี่ก็สิเป็นกลุ่มนี้ คู่จับคี่สิเป็นกลุ่มนี้ จั่งใดกะรับไว้พิจารณา เฮากะถ้าลุ้นเบิ่งว่ามื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นวันที่ 2 พฤษภา ผลมันสิออกมาจั่งใดนะคะ อย่าลืมคำเตือนคือเก่านะคะ เป็นเพียงการแนะแนวทางซื่อๆ ในการเสี่ยงโชคในการซื้อลอตเตอรี่นะคะ หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ดีๆ ในการรับชมรับฟัง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ในการตัดจำนวนหลายๆ ให้ลดสั้นลง น้อยลง เป็นตัวเลือกที่ดี และก็เป็น ก็สิว่าเป็นหยังล่ะ เป็นการย่อให้มันน้อยเข้าน้อยเข้านะคะ พบกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะ ร่ำรวย ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ขอบคุณหลายๆ ค่ะ